ราชสำนักกรุงศรีอยุธยาส่งคณะราชทูตไปเจริญไมตรีกับชาติใดในยุโรปเป็นชาติแรก ภาพ กรุงศรีอยุธยาท่ามกลางพายุโดยฟานเดอร์อาเป็นภาพมุมกว้างที่มองจากหมู่บ้านวิลันดาของฮอลันดา เราอาจคุ้นกับคณะราชทูตราชสำนักกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่เดินทางรอนแรมข้ามน้ำข้ามทะเลไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสและคิดว่านี่คือคณะราชทูตอยุธยาชุดแรกที่ไปสร้างสัมพันธ์อันดีกับชาติในยุโรป แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เพราะชาติแรกที่ราชสำนักอยุธยาเชื่อมไมตรีด้วย คือฮอลันดา ราชสำนักกรุงศรีอยุธยาผูกมิตร ฮอลันดา คุณกำพลจำปาพันธ์นักประวัติศาสตร์เล่าประเด็นนี้ไว้ในหนังสือ มนุษย์อยุธยาประวัติศาสตร์สังคมจากข้าวปลาหยูกยาตำราเซ็ก นอกจากโปรตุเกสแล้วชาวฮอลันดาหรือดัชเป็นชาติตะวันตกอีกชาติหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับกรุงศรีอยุธยามาอย่างยาวนาน ภาพ วาดกรุงศรีอยุธยาวาดโดยสตรุยยานยันซูนคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ชาวดัชเริ่มเข้ามาติดต่อกับอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนเรศวร เมื่อคศ หนึ่งพันหกร้อยสี่ พศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสชาวดัชได้รับพระบรมราชานุญาตให้ตั้งโรงเก็บสินค้าในอยุธยา เมื่อคศ หนึ่งพันหกร้อยแปด พศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสนี่เองที่อยุธยาส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับดัชที่เนเธอร์แลนด์ เมื่อคศ หนึ่งพันหกร้อยแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ พศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นับเป็นคณะราชทูตชุดแรกของอยุธยาที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีถึงทวีปยุโรป การค้าของดัชในอยุธยารุ่งเรืองอย่างมากในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาทองค์
เฮ็ดต่อบ่
เพราะมีการก่อตั้งสถานีการค้าที่เรียกว่า
เฮ็ดของต่อบ่
บ้านฮอลันดา หรือ ห้างวิลันดาขึ้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาชานเมืองกรุงศรีอยุธยาเมื่อคศ
ก็สั่นนอนเด้อคันบ่ได้คลิปนอนเด้อ นอนแห้งก็เด้อ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ พศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กำพลบอกว่าแต่ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับดัชก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป สืบเนื่องจากกรณีพิพาทสมัยสมเด็จพระนารายณ์เกี่ยวกับการค้าที่ญี่ปุ่น หลังจากญี่ปุ่นประกาศนโยบายปิดประเทศ อนุญาตให้เฉพาะชาวจีนกับชาวดัชติดต่อค้าขายกับญี่ปุ่นได้ที่เมืองท่านางาซากิ ดัชเลยถือโอกาสตั้งตัวเป็นตัวแทนทางการค้าระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่าราชสำนักอยุธยาก็ยังสามารถทำการค้ากับญี่ปุ่นได้ โดยใช้ลูกเรือจีนเป็นตัวแทนไปติดต่อ สร้างความไม่พอใจให้ดัชถึงขั้นประกาศสงครามกับอยุธยาโดยดัชได้ส่งกองเรือมาปิดอ่าวไทยเมื่อคศหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสามถึงหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ พศ สองหนึ่งเจ็ดหก สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ภาพ ซ้าย จานลายครามพระเจ้าหลุยผลงานของแบรนาน แปโร พิพิธภัณฑ์เครื่องแก้ว คอนิง ประมูลจานใบนี้จากโซเทอร์บี ขวา โกษาปานราชทูตไปฝรั่งเศสสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ภาพพิมพ์ทองแดงโดนโนแลงพิมพ์ที่กรุงปารีสเมื่อราวพศสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ส่วนชาติอื่นๆที่ราชสำนักกรุงศรีอยุธยาเจริญสัมพันธไมตรีด้วยนั้น ก็ยังมีอย่างโปรตุเกสที่เข้ามากรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองโดยโปรตุเกสส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายแด่กษัตริย์อยุธยา หลังจากกองทัพโปรตุเกสเข้ายึดเมืองท่ามะละกาได้จากเจ้าพื้นเมือง เมื่อคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด พศสองพันห้าสิบสี่ ครั้งนั้นสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองได้ทรงส่งราชทูตต่อโปรตุเกสไปยังมะละกาด้วย เมื่อคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด พศสองพันหกสิบเอ็ด แต่พระองค์มิได้ทรงส่งคณะราชทูตเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีถึงโปรตุเกสแต่อย่างใด ส่วนคณะราชทูตแห่งราชสำนักอยุธยา นำโดย โกษาปาน ที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีถึงราชสำนักฝรั่งเศส เกิดขึ้นในคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก พศสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ห่างจากคณะราชทูตที่อยุธยาส่งไปฮอลันดาถึง เจ็ดสิบหก ปี